นักเรียนมาดูนะคะ การหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของพีระมิด อันนี้ครูเลือกโจทย์ที่ สามารถที่จะหา ทั้งปริมาตรและก็พื้นที่ผิวได้เลยนะคะ รูปจำลองจากตัวอย่างที่2นะคะ รูปจำลองของศิลาจารึกอันนึง มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยมีลักษณะและขนาดดังรูป ถ้าจะรูปจำลองนี้มีปริมาตรทั้งหมด 40,200 ลูกบาศก์นิ้ว จงหา ส่วนสูงเอียงของพีระมิดก็คือตรง AC นะคะ ส่วนสูงเอียงก็คือ AC และพื้นที่ผิวของรูปจำลองนี้ พื้นที่ผิวก็คือตัวฐานข้างล่าง บวกด้านข้างของส่วนที่มีลักษณะคล้ายๆกล่องด้านข้าง 4 ด้านนะคะ แล้วก็ตัวผิวข้างนะคะ พูดง่ายคือในส่วนที่นักเรียนสามารถจับต้องได้หรือว่า เราสามารถที่จะมองเห็น นะคะ เราก็จะต้องหาทีละส่วนแล้วค่อยเอามารวมกันเราเริ่มจาก เนื่องจากว่า เขาให้แค่ ปริมาตรนะคะ ให้แค่ปริมาตรมา เพราะฉะนั้นเวลาถามเนี่ยถามแค่ส่วนที่เป็น พีระมิด เพราะฉะนั้นเราต้องเทียบจาก ปริมาตรของเราต้องเริ่มต้นที่หาปริมาตรของพีระมิดส่วนเดียวก่อน นะคะ ก็คือเอา ปริมาตรโดยรวมเนี่ยตั้ง แล้วก็หักปริมาตรส่วนที่เป็นลักษณะคล้ายๆกล่องข้างล่างเนี่ยออกไป เราก็จะได้ปริมาตรของพีระมิด พิจารณาปริมาตรของส่วนล่างของศิลาจารึกก็คือ ส่วนที่เป็นกล่องครูเรียกว่ากล่องข้างล่างตรงนี้แล้วกันนะคะ กล่องที่มีฐานตรงเนี้ยนะคะ เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วกันนะคะ กล่องทรงสี่เหลี่ยมแล้วกัน พื้นที่ฐานก็คือ ปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูงนะคะ ก็คือด้านคูณด้านคูณความสูงนั่นเอง แต่ละด้านก็คือยาวมีความยาว 30 ก็ได้ 30 คูณ 30 คูณ 42 คูณมาแล้วได้ 37,800 ลูกบาศก์นิ้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการหาปริมาตรของส่วนที่เป็น พีระมิดข้างบนตรงเนี้ยยอดของมันเนี่ยยอดศิลาจารึกเนี่ยเราก็จะเอาผลรวมก็คือ 40,200 ตั้ง แล้วก็ลบด้วยส่วนปริมาตรของส่วนที่ครูเรียกว่าเป็นกล่องแล้วกันเนาะด้านล่าง ลบด้วย 37,800 ที่เราหาเมื่อครู่ก็จะได้เป็น 2,400 ลูกบาศก์นิ้วนะคะ ก็คือส่วนนี้ปริมาตรส่วนนี้ พอเราได้ปริมาตรส่วนนี้ปุ๊บนะคะ เราก็มาแทนค่ะ เพราะว่าการที่จะหาสูงเอียงนั้นเราต้องรู้ความสูงก่อน นะคะ ต้องอาศัย ทฤษฎีบทพีทาโกรัส เพราะฉะนั้น ปริมาตรของพีระมิดเท่ากับเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง เราก็เทียบมา เรารู้ปริมาตรเราแทนด้วย 2,400 เศษ1/3คูณพื้นที่ฐานฐาน 30 30 คูณความสูงก็คือ AB เพราะฉะนั้นเราต้องการหาความสูง AB ตรงนี้นั่นเอง นะคะ ความสูงก็คือตรงนี้ก็คือครูเขียนว่า A B นะคะ ความสูงก็คือ AB เพราะฉะนั้นเราก็ตัดกันได้ คูณกันออกมาตรงนี้เป็น 300 ความสูงก็ย้าย 300 มา หาร ก็จะตัดกันแล้วได้ 8 นิ้ว เพราะฉะนั้น AB ก็คือ 8 นิ้ว ตรงที่ครูเขียนนี้นะคะ ต่อไป หาส่วนสูงเอียงก็คือ AC ทีนี้ตรงนี้มันเป็นจากทฤษฎีบทนะคะพีทาโกรัส เนื่องจากสามเหลี่ยม ABC เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ความสัมพันธ์ว่า AC กำลังสองเท่ากับ AB กำลังสองบวก BC กำลังสองแทนค่า AC เรายังไม่รู้ ใช่ไหมคะ AB 8 BC 15 แทนออกมา 8 ยกกำลังสองได้ 64 นะคะ 15 ยกกำลังสองได้ 225 บวกกันได้ 289 จำนวนจริงที่ยกกำลังสองได้ 289 ก็คือ 17 เพราะฉะนั้น AC ของเราก็คือ 7 นิ้ว เดี๋ยวดูต่อนะคะ ต่อไป หาพื้นที่ผิวของรูปจำลองนะคะ พื้นที่ผิวของรูปจำลองเนี่ยนะคะ ก็คือพื้นที่ผิวฐานล่างก่อนส่วนที่1ด้านคูณด้าน 30 คูณ 30 ก็จะได้ 900 พื้นที่ผิวด้านข้างครูเรียกว่าส่วนที่เป็นกล่องนะคะ ก็คือแต่ละหน้าเนี่ยมันจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 4 เท่าของความกว้างคูณความยาว 30 4 เท่าของ 30 คูณ 42 ก็จะได้ 5,040 นะคะ พื้นที่ผิวด้านข้างนะคะของพีระมิดเนี่ยมันมี 4 รูปนะ เพราะฉะนั้น 4 คูณ แต่รูปเป็นรูปสามเหลี่ยมเศษ2คูณฐานคูณสูง แทนออกมาฐานเป็น 30 สูง 17 ตัดได้ 15 4 คูณ 15 คูณ 17 ได้ 1,020 นะคะ ดังนั้นพื้นที่ผิวของรูปจำลองเนี่ยก็คือพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐาน ก็เอา 5,040 บวกกับ 1,020 บวกกับ 900 นะคะ ก็จะได้ 6,960 ตารางนิ้ว ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียน ลองดูนะคะ